กะสาธุแม่ ถ้าแม่นสายแน่นกว่าเก่าให้โชคเข้าข้างสาเก่าใหญ่แฟนผู้เบาเป็นต้าวหยองในแม่ จบลงไปค่ะเป็นภาษาหมากบ่าวรุ่นน้องนะคะ
สวัสดีค่ะ
ม้วนม้วน
สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์นักดนตรีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่มาแล้วแม่มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทีมงานทุกท่านสวัสดีพี่น้องทางบ้านทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันค่ะ
สวัสดีแม่
สวัสดีครับ
แม่ชุดแม่ขาด
เอาหมองฟังล่ำแม่น่าจักบาท
เออ
สวัสดีค่ะแม่ขา
สวัสดีค่ะ มันขาดนี่
อ๋อมันเป็นคอนเซปต์ป่ะนี่
บอกมันของน้ำบอกจับมืออยู่นะครับ
งานหลายงานหลาย
ค่ะ
แม่งานหลายหลายช่วงนี้
แมนค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
แม่นหยังเยกพ่อเอ้ย
อีห่าแดกใส่มึงไง
โอ้ยแม่งเป็นโรคหัวใจอยู่ฮะ
เราเป็นเราเป็นผู้ชายเราเป็นผู้ชาย
โอ้ย เป็นเงี้ยวกูเฮียหรอตี
พวกเขากระตื้นมาหันแม่ ตกใจเบิด
ตกใจค่ะสวัสดีพี่น้องทางบ้านสมุทรทุกคนกันแล้วกันค่ะ เออเออ
แม่นหยัง
คือว่าวันเกิด
ก็วันเกิด
วันเกิด
ลืมสื่อกาวสามเคมาให้
โอ้เค้กแม่เค้กเค้ก
ฮะ
เอาขึ้นจะเอาเกา
กาวตากาวสามเคดิกับยางในรถมาป่าปากกันไปไม่เป็นหัว
รุ่นนี้เพื่อนบอกว่าป้าเมื่อไหร่แม่
เฮ็ดได้เอา
เรียนอย่างเดียว หมดมาหลายปีแล้วเพื่อนว่า
ไม่ได้มาผู้เดียวดิ
มาก็ไผ่
มากับไผ่
พาลูกมานำ
ไผ่ถาม
ลูกเอา ว่าแล้วต้นสิบางที
ค่ะอุ้ยลูกชายแม่
อุ้ยแรงว่ะ
ของหนูของหนูแรงมากว่า
เอามึงดิ
มา
เมื่อคืนนี่ไปกับน้องแหลปฐมเมื่อคืนนี่
มันขึ้นถือกันอยู่บ่
ปวดขามาสั่น
เป็นยังก็ปวดขา
เต้นยาง
บ่
เออ
มือขึ้นเต้นยาง
เออเอาเอาทดสอบด้วยหนึ่งสองสาม
กิงกองแก้วแม่น่ะมันนี่มากินกองแก้วด้วยกันโอเสียวสีโอเสียว
กิ้งกิ้ง เฮ้ย
อย่างของมัน
เอาแม่โอเสียวนั่นนี่
ยังโอเสียว
อ่ะโอเสียวสีโอเสียวสีมิสไลมิโซโอโอเสียวสีโอเสียว
กูเกิดพอท่านเลย
มึงถามเลยกับลูกมึงอยู่เงี้ย
แม่มากกับไผ่ก่อนมือแม่มากกับไผ่นะ
มากับลูก
ลูกอีกบอ
ลูกชายลูกสาว
ลูกลูกชาย
อ๋อคู่จิ้นใหม่นี่
ครูจินพระเอก
ลูกกูกินมัตตแม่มึงใส่
ลูกลูกอีหลีบ่
ลูก ลูกจ้า
แม่นว่า
ลูก
แม่นค่ะ
ลูกสิออกมาแบบรอๆแม่นบ่
แม่นค่ะ
ต้องมีเพลงเด้
ให้ยัง
เอาก็แล้วแต่ละเนาะ
เอาเอาเอาดีๆเอาดีๆ
เพลงรอๆนั่น ทาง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 จะเขาก็บรรยากาศตุ๊จีน
หลงสิ้น
อย่างหลงสิ้น
หลงเหนือ ลงรถที่ลงลงลง
เบ้าอยู่นี่
โอ้ยมีไอ
มึงว่ากระแทกแดดนั้นบอกหยองกันบ้านี่
บ่ได้ว่า
เมื่อ
มันน่ะละดงเนื้อ ว่าแต่หอสิหอนย่ำลอง เออเอียงละไอาย เอาเปิดตัวลูกเปิดตัวลูกเออ
เปิดเปิดตัวเปิดตัวเลยบ่
ครับเปิดตัวเลย
เปิดโตรอๆให้ลูกที่ละเปิดโต
อหย่าง
เอาไปใส่
ว่าเปิดโตให้ลูกแบบรอๆน่ะนะ
มันสิร้องเพลงหยังบ่ อาจารย์เล่นเพลงหยังไงบ่
เพิ่นเล่นได้อยู่เพิ่นมีคาราโอเกะอยู่
ได้หลายเพลงอยู่ได้หลายเพลงอยู่
นี่หลายๆเพลงเอาเพลงหยัง
ครับ
เล่นเล่นเลยบ่
โอเคบ่ได้
ฮะ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้ หำเหงา
หำหำเหงา หำเหงาหำ
เออเหงาหำ
โอ้เออ
มึงเหงาบ่
อืมมีอีก
แสดงว่าฮีสดชื่น
เกี่ยวเขาค่อยนั่ง
เออเอาไป
ได้บ่ได้บ่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้มีคาราโอเกะอยู่
เออได้ มึงปล่อยมึงปล่อยกูดู
พี่น้องคะพี่น้องคะต่อจากนี้ไปค่ะเป็นการมาเสียเวลาเวลานะคะพี่น้องจะได้พบกับน้องจัดจัดใจชาติชั่วค่ะ
อหย่างเกาะ
ฮะ น้องจัด นายจัดใจจัดชาติชั่ว
เบาไปทั่วไปที
เมสซี่บอกเหมือนว่าเอาอีหลีถามเมสซี่เมื่อกี้เหรอ
เออซื้อมาดี
เอา
ชัดชัยชัดชั่ว
สวัสดีสวัสดีครับ
มาสวัสดีค่ะ จัดใจชาติชั่วค่ะ
เออ บ้าใกล้ๆเป็นตาอยากตากินบ่
ละมาบัดนี้ เกี่ยวเขาค่อยนางนองแม่ลูกพองทวินหา เขาเรื่องเต็มในนา กับบ่มีขัวยาน เอ้ย คอยตะวันสิมาช่วยใจหุ่นหวยยานบ่อยู่ขาดแม่หนูคือจังมา มองดูฟ้า เป็นห่วงนาง ละมองดาวไทยดาวสร้างคือน้องพี่ยืนเฮียงกัน เบิ่งดนดนซ้อมมัน
ในจอคือรอเถอะ
จังลูบทันเอ่ยนอนเฮียงเอ่ยนอ
ตัวตัวเนี่ยไอ้จัดใจจัดจัดจัดชั่วค่ะ
ซื้อแหม
ป้อนเกี่ยวหูบาด้วยนั่น
หมุนยังคัน
ระวังมันเอาอีหลีเด้อน่ะเห็นบ่ เพราะได้มันก็เอาได้นั่น
เนี่ย
ไม่
ไม่จำป
คำแล้วนกกาบินกลับรัง พี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่หน้าคนเดียวแฟนเอ๋ยจากไปทิ้งขาดทิ้งเกี่ยวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบาง โธ่เอ๋ยแล้วใครจะมาก่อฟางพี่คอยน้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงปลายอย่างพี่ยืนคร่ำควรคนละ เดียว เหลียวหาน้องแต่ตาเมียงมองแนมเจ้าตามป่าเห็นกระทาส่องแซวเสียงแซวดังคนยืนอยู่ต้นใต้ห่มจำปาเงาอุรากิดน้ำจดเธอเธอไปแล้วลืมคนคอยอยู่ขาดพระนางนางหมู่ตาตั้งนางคอย คอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจ เจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวข้าวคอยไอ้ตู้เป็นคู่ทุกวันฉันไหนเธอลืมคำมันจากกันเหมือนตายทาง เป็น เห็นคุณข้าบ่นอเช้าหน้าแฟนเจ้าคอยอยู่หรือแม่นมีเหมือนตัวลืมต้องปองทางขีดฮอดแม่ดอกกระถิน ที่เคยดมกลิ่นอุ่นไอของนาง เดือนกลับกลายเป็นปี แสนทวีคิดถึงเอวบางเกี่ยวข้าวคอยน้องนาง
ไปปะ
ต้นต่อฟางเขียวจนกรอบแดงหรือแกล้งให้พี่ตอมตม นอนเขินใจคมเหมือนดังคนง่อย คงเยียวยาไปนานทรมานเบื่อรักลอยลอยไม่เห็นใจคนคอยกลุ่มไม่ถอยรักเอ่ยอยู่ไหน
เออเออเออ
ใจของเจ้าคงมีคนเข้ามาขอบคองอยู่อายบ่ทันรับรู้ใจนั้นคิดไปเกี่ยวเขาไว้เฝ้ามัดคนเดียวใจมันเที่ยวขวาน้ำหาน้องสายตามองห่วงเขาแต่ใจเฮามันหอนมือมือเกี่ยวบาดมือเลือดไหลอาบย้อยใจลอยห่วงดังปิ้นหมุนโลกกัดคุณบุญแล้วบ่ตายหักคุณลายละอายได้ยิน บ่เอ่ย
ว้า
ว้า
ว
สวยสว
วสุดยอดครับผม
ย
เนี่ย
อ้าวไฟดับอีกแล้วบอลนี่
โอ้
ไอ้เตะปลั๊กไฟอีกระบาดที่นี่
เออยู่ใส่เออยู่ใส่เออยู่ใส่เอ
อยู่นี่อยู่นี่
เอเอเอโอ้ยโอ้ย
อยู่นี่
เอ๊ะ
โอ้ย
เอ้า
โอ้ยหนัว
คนไหนเอเชีย
เอา
อยู่พี่แม่อยู่พี่
ใช่โอ้ย
เอา
นี่ยืนเฮ็ดเกเดอยู่นี่ เอาเปิดไฟทำไมเปิดไฟเปิดไฟผู้ใดดับไฟ
เขาจะ Happy Birthday จี
เอาอาจารย์เอกเป็นอย่างคือเตะ
เมียนบอ
Happy birthday to you Happy birthday to you
นั่น Day to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นพิษขี้แม่
บักเอกับพากูขึ้นสูงให้สู
เอาไอ้ขอขี้เนี่ย
เอาไหมรู้จัน
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you วันเกิดไผนี่
Happy birthday to you
วันเกิดไผวะ Happy birthday Happy birthday วันเกิดไผหยอง
Happy Happy birthday วันเกิดผมครับ
เอา
นะผม
Happy birthday
Happy birthday to you
แป๊บ
Happy birthday ไผนี่
พี่พี่พี่
น้องแหลครับน้องแหล
ว้าว
แค่หอดเดือน
เซอร์ไพรส์นะครับ
แค่หอดเดือนกุมภากันยังมาเกิดอีกอยู่
เค้กก้อนใหญ่นะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
แม่ดวงหลายๆด้วยครับเด้
น้ำปลาร้าแม่ดวงครับ
อมาเซอร์ไพรส์น้องแหลครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเค้กสวยๆจากพี่หลวงนะคะ แล้วก็ขอบคุณสุภูทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเต่าหยองนะคะ
ขอบคุณน้ำปลาร้าแม่ดวงนะครับผมเซอร์ไพรส์วันเกิดวันเกิด <laughs> เซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้น้องแหลวันนี้นะครับเอื่อยบอกว่าเอาปอนใหญ่ๆที่สุดในอุบลราชธานีมาสั่นแก็บแกมาบ่ได้
เออนี่ซ้ำนี่แหละค่ะ
<laughs> นี่ใหญ่เลยครับผมอันนี้ก็เกือบสิบปอนด์นะครับ
ไง ค่ะ
นะครับผมขอบคุณพี่ดวงครับผมอ้าว
ขอบคุณ
Happy birthday to you ปัดเอาปัดเอา
เออปัดละซักขันนุ่งเป้าก็ยังแบบบอกฟิว
โอ้ยปัดซะก่อนเนี่ย
โอ้ปัด อีหาแดกมึง
อย่าเฝ้ากินไร
เป้าจะได้น้ำไหลมันกับฟงออกต้องมังหัวน่ะนะ
เออเอา เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
นี่
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค
ั
ะ
บ
่ะ
ก็ขอให้น้องแหลมีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะ
นะครับผมกิจการนะที่ทำไว้ก็ให้รุ่งเรืองเด้อน้องแหลมันบทสึงเลยขออวยพรมันแม่
ค่ะ
ซึ่งค่ะ
เอาใน
อ่ะแม่อวยพรน้องแหล
ยอดวันเกิดก็แล้วกันให้น้องแหลสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีคนหาคนหอมงานการรังเงินทองรังเข้ามาหลายๆเด้อ ให้เศร้าปากแบงเด้อปีหน้าสาธุ
สาธุ ไม่ไปเมื่อไหร่หรอกแม่เรื่องอะไรไม่หลายปีแล้วเรื่องนี้
เฮ้อ อธิษฐานดิ ค่อยธุรกิจขายหมูรุ่งเรื่องกันแล้วกัน
แม่บอกว่าให้มีคนหักคนหอมไม่บอก
ค่ะ
ถ้าจะเก้าเนี้ยก็ต้องหอมหนูค่ะ
เอาเลยหรือ
เอาเลยค่ะ
หอมเลยตีอุ้ยอย่าว่าต่อ
เออเออ
ถามน้องเขาเนี่ยถามน้องเขาก่อน
เร็วๆ
ไอ้พ่อ ว้ายถามเขาก่อนเนี่ยเขาจะหอมบ่นั่น
ถามเขาก็เนี่ยเปลี่ยนจากอันหนาได้บ่ เอาเอาถือถือเค้กไว้หอมใหญ่นะลูกหอมผู้สาวเนี่ยบักลาก็ถือว่าหอม เอาปัดใส่ของหัวหน้าเนาะ
โอ้
บักลาก็ถือว่าหอมหมาไปกันแล้วกัน หอมเอาบุญ
แม่ แม่คือว่าคักแท้
อย่าด่ามาเด้อครับ
โอ้ย
เอื้อยครับ
เอากอดกับพ่อกอดกับพ่อว่าต้องหอมดอกเออโควิดโควิดเออนะครับให้เอื้อยมีความสุขหลายๆนะครับเอาอวย
ซ้ำถึงรางวัลที่หนึ่งเหรอมึง
อวยพ่อให้เอื้อยแน่บัน
อวยพ่อในใหญ่
ครับก็ขอให้เอื้อยแหล่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมมีงานหลายๆครับก็ เอินผมแม่เด้อครับเพชรพิการ
โอ้ อยากมาอยู่เพชรพิการ
ฝากงานกันเลยจะเพชรพิการมึงต้องยางมันลอยดิเห็นว่ากูเต้นยางมันคือกูขาลอยหรอก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ซีขอบคุณแม่เอ ขอบคุณต้าหยองแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะคะ เค้กจากแม่ดวงนะปลาร้าแม่ดวงนะคะ
โอเคครับขอบคุณน้องหยองครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้น้องหยองไปเปลี่ยนชุดสวยๆงามๆนะครับเอา
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยองหยอง
เอาไปเก็บ
ฝากนะครับขอบคุณครับอันนี้พ่อได้ใส่ศิลปินรับเชิญเนี่ย
บ่ไม่ได้ใส่ค่ะ
ฝากฝาก
ฝาก เขาขี้กาอยู่ไม่ลืมซื้อมาฝากมึง
อีหยังแม่ อีหยัง
โล่งเย็น
โอ้ย
โอ้ย ยูนี่ก็เย็นพอแห้งเลยยูนี่นี่
อยากให้มึงมีชีวิตมีเย็นเป็นสุข มึงปรับเอาเลยมึงมาเอาแข็งขึ้นประตูขึ้นแข็งแบบไหน
<laughs> โอ้ย เนี่ยเลือกเอา
ซึ่งน้ำตาอะไร
เอา
ซึ่งน้ำเลี้ยงสิไหล
น้ำตาน้ำตา
แม่เห็นบอลแล้วแล้วยิ้มลายจนปากแล้วฟิลแล้วดีใจ
อุ้ยแรงมาก
ลืมหมดเลย
แม่งอยู่บ่น้องหยอกน้องหยอกมือขึ้นนี่น้องบ่ได้หยอกบ่ได้เว้าฮอดไม่จำ
เมื่อคืนบ่ได้หยอก เกรงใจว่าบ่เคยเห็นสัตว์ประหลาดปานนี้ร้องเพลงก็ได้เบ้าก็ได้วะสิ ว่ามันอยู่ในสวนว่าจะอยู่ในบุญบังไฟแหม
โอ้ยบอก
บัตรสามสิบบาทแหม
บอกว่าให้เป็นนาเป็นตาตัวแทนมาดาวฟ้าปีนไปจังได้ไปขายหน้าขายไตบ่แล้ว
โอ้ยจะมาขายหน้าขายตาเด้อ
เป็นจังสันแม่
มากับกูเต้นยางจะมาสอดแจ้ง กูปวดกูปวดหัวเข่าทะเลเศร้าอยู่แล้วนี่
เจส
พระเจ้าว่าต้องก่อนไปพระจะไปเต้นยางจะว่า
เอาแม่ ปะทีเดี๋ยวเราเต้นอยู่บ่
มุ้ยจับอยู่ว่าใส่นี่สิ
โอ้ ยจับ
เอาสมมติสมมติไหนบ้างเนี่ยเอาเต้นอยากจะไหนบ้างสิ
จับอยู่นี่
เออจิตเต้น พองป้อยยางแค่ตากูบอกปอบแล้วกันเลย
เออ
เอาคอยจิคอยจิถืออย่างกับเจซี่เนี่ยเอาจะเต้นไหมเอา
เอา
เอา
หนึ่งสองสาม
เออ
กิ้งกองแก้วแมวน้อยกองก้น
เออ
โอ
นี่เขาเล่นแบบนี้เมื่อคืนนี่เนาะ
้ เออ
เอาแม่สุดเอาแม่สุดแขนบ้างบัน
ตา
โอ้ยอย่าเมียทุกเสียของถอ
เป็นอย่าง
อย่ามาแลบลิ้น เอาพี่น้องข่าวข่าวมาในกลุ่มล่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ